สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับผมเต้เพชรยนต์นะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Vios มือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคลิปรีวิว Vios มือสองของผมนะครับจะมีอัปเดตในช่องให้ได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับไม่ถูกใจคันใดก็ต้องคันหนึ่งแหละนะฮะและอย่างเช่นวันนี้นะครับอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะครับปี 2018 ตัว 1.5e คันนี้นะครับไฮไลท์เลยนะท่านผู้ชมไม่แค่ 80,000 เท่านั้นเองนะครับรถมือเดียวนะครับปลดระวางมานะครับรถหน่วยงานคันนี้ประวัติศูนย์ตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลย สีบรอนซ์ body บางเดิมสวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู body รอบคันนะครับสำหรับรถนะจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาหนึ่งท่านใดที่สะดวกเดินทางจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับมาได้เลยยินดีมากๆนะครับ ซอยเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะครับหรือ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยแปะเบอร์ไว้ให้แล้วหรือจะเป็นการ add ไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับมาไม่ผิดแน่นอนมาถามหาผมเซลเต้ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมบริการให้นะครับผมมีสถาบันไฟแนนซ์นะครับมากกว่า 10 สถาบันเลยนะครับสามารถวิ่งไปเซ็นให้ท่านได้ถึงที่ทำงานเลยถึงบ้านก็ได้นะครับทั่วประเทศเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับมีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการส่งรถนะครับท่านผู้ชมผมมีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับผมส่งมาหมดแล้วไม่ต้องห่วงตรงนี้เดี๋ยวผม ดูแลให้นะครับอ่ะ body รอบคันก็ประมาณนี้นะครับสวยงามรถเดิมนะครับเดิมทุกจุดในส่วนของภายนอกและภายในโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 นะครับตลอดอายุสัญญาเลยท่านผู้ชมนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยท่านใดสนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยหยิบมือถือขึ้นมา กดเบอร์ข้างล่างเลย 0816563625 นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับผ่านมา 2 นาทีแล้วเดี๋ยวไปลงรายละเอียดกันเลยนะฮะเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะรออยู่นะครับสำหรับคันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่ง Toyota Vios 1.5e ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 ถ้วนเลยนะครับ คันนี้ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงหลังๆมานี้มีการปรับราคาลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ Vios ตัวปี 2018 นะครับก่อนหน้านี้ราคายังไปแตะเกือบ 400,000 อยู่เลยนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ 300,000 กลางๆแล้วท่านใดมองหาไว้ใช้งานอยู่อย่าพลาดนะครับช่วงเวลานี้น่าใช้มากๆนะครับเหมาะสมกับราคานะครับเป็นรถเรียกว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ
เฮ้ยพี่คันนี้มันขายแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ ขายแล้วนี่
ยังไม่ขาย
ขายแล้ว ขายแล้ว
เพราะท่านผู้ชม ที่นี่นะครับเซลล์ก็จะค่อนข้างกวนแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะ ยังไงก็เข้ามาถามหาผมเซลเต้ได้เลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ขายนะท่านผู้ชม ยังไงโทรทักเข้ามาก่อนได้เลยนะครับอ่ะ detail นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วย ในส่วนของกันชนด้านหน้าได้มาเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแบบ piano black นะฮะ ด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยงามน่าใช้เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อยางกันบ้างนะครับ ล้อนะครับให้มาเป็นขอบ 15 นะครับ เป็นล้ออัลลอยสีก็จะลมเทามาแบบนี้นะฮะ ลมเทามาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ยางเป็นปี 21 นะครับ ยาง Firestone ดอกยังลึกอยู่ยังพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน โครงสร้างด้านในสวยจริงนะครับคันนี้ ดูโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ รอยแต้มต่างๆ ยังอยู่นะครับ รอยเชื่อมจุดเชื่อมด้านในเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีดัดแปลงปรับเปลี่ยนสภาพแต่อย่างใดนะครับ เส้นสันเหลี่ยมคมของตัวรถสวยงามนะฮะอ่ะดูได้เลย ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ เนียนๆ body เดิมๆ สวยๆ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของเสา C บ้าง เสา A ไปถึงเสา C นะครับ เรียบเนียนสวยงามนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน หลังคารอยบุบรอยลักยิ้มรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ รถวิ่งแค่80,000เท่านั้นเอง ที่สำคัญกระจกนะท่านผู้ชม แท้เดิมโรงงานโตโยต้าแบบนี้นะฮะทุกบานเลยนะครับ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนมาอ่ะเดี๋ยวถัดมานะครับ ไปดูส่วนของด้านหลังกันบ้าง ลืมแจ้งไปนะ ด้านหน้าได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ในส่วนของล้อหลังตรงนี้ได้มาเป็นดรัมเบรกนะฮะถัดมาด้านท้ายนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 18 Minor Change เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายท่านผู้ชมจะได้เป็นแบบ LED นะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบนี้ กลางคืนต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ไฟท้ายคล้ายๆกับตัว C Class เลยเหมือน Benz C Class นะครับ จะเป็นตัว C แบบนี้นะฮะแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆนะครับ ก็ดูลงตัวสวยงามนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ด้านหลังนะครับ โลโก้โตโยต้าแบตตัว E มีมาให้ครบนะครับอ่ะด้านท้ายก็สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้ กระจกหลังไล่ฝ้ามีมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ กระจกแท้เดิมแบบที่ผมแจ้งไป มีโลโก้โตโยต้าชัดเจน เดี๋ยวผมเปิดช่องเก็บสัมภาระให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าคันนี้เก็บของได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่านะครับอาจจะแอบเห็นภายในและสะอาดสะอ้านโคตรสวยภายในเดี๋ยวพาไปดูนะครับท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งขอย้ำอีกทีคันนี้ผ่อนที่ 6,000 ตลอดอายุสัญญานะท่านผู้ชม ขอรายได้ 12,000 บาท ออกรถคนเดียวจบนะครับ โทรทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะอ่ะในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับรถ Eco Car นะครับสำหรับรถใน segment นี้ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ผมว่า Vios เก็บของได้เยอะที่สุดนะครับ ด้านล่างมีมาให้ครบนะครับ ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ แล้วก็มาดูโครงสร้างด้านท้ายรถไม่มีโดนมานะครับท่านผู้ชมดู สีไม่เคยทำเลย นะฮะด้านท้ายด้านในไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ หัวน็อตฝาท้ายดูได้เลยนะครับ ไม่เคยแกะหัวน็อตไม่มีขยับอ่ะทั้งสองข้างแบบนี้ ฝาท้ายแท้เดิมโรงงานซิลิโคนนิ่มๆจิกเข้าแบบนี้มั่นใจสบายใจหายห่วงได้ฝาเดิมนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันด้านข้างด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากเห็นภายในแล้วมาดูเลยนะครับภายในได้มาเป็นเบาะหนังลายกราฟิกนะครับสีเป็น pink rose gold นะท่านผู้ชม เบาะแน่นๆตึงๆนะครับฟูๆแบบนี้อ่ะให้ดูเลยรถวิ่งแค่ 80,000 เท่านั้นเองแน่นๆนะฮะเบาะแน่นๆลายกราฟิกเป็นสี pink rose gold นะครับดีไซน์ด้านในจะสอดรับกับตัวแผงประตูนะท่านผู้ชมดูเห็นไหม แผงประตูตรงนี้ จะตัดด้วยสี pink rose gold แบบนี้นะครับ รับกับภายในตัวภายในที่เป็นสี pink rose gold แบบนี้นะครับลายรังผึ้ง ค่อนข้างสวยงามเลยเดี๋ยวก่อนเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างก่อน หัวน็อตต่างๆของเสาบีนะท่านผู้ชมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหัวน็อตไม่มีขยับรถโคตรสวยนะฮะคันนี้ใครได้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มโคตรๆอ่ะ ผมไม่ได้อวยนะท่านผู้ชมถ้าคันไหนสวยผมก็จะบอกสวยนะครับคันไหนโดนตรงไหนมามีตำหนิตรงไหนผมจะแจ้งนะครับแต่ที่สำคัญเลยก่อนที่ผมจะเลือกรถมาถ่ายรีวิวนะครับผมคัดมาให้ก่อนแล้วนะฮะผมคัดมาให้ก่อนระดับหนึ่งแล้วท่านผู้ชมสบายใจได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเนาะว่ารถคันนี้ห้องเครื่องสภาพเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูภายในก่อนนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญานะครับท่านผู้ชม ได้รถปี 18 ไปใช้งานไม่เพียงแค่ 80,000 เท่านั้นเองนะฮะรถแบรนด์เจ้าตลาดแบบนี้หาได้ที่ไหนท่านผู้ชมโทรหาผมได้เลยนะครับถ้ามองหาวีออสอยู่อ่ะพูดถึงตัวเรือนไมล์กันก่อนนะครับดีไซน์ก็จะมาเป็นแสงสีขาวแบบนี้ตัดด้วยสีฟ้านะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 80,430 โลนะครับสวยงาม กระจกนะครับเป็นไฟฟ้า4บานออโต้คนขับมี traction control มาให้ปรับกระจกพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้ากุญแจเป็นแบบรีโมทแบบนี้นะครับตัวแผงประตูนะท่านผู้ชมเป็นวัสดุแบบ hard ทั้งหมด นะครับไม่มี soft เลยตัวคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มี soft นะครับ เป็น hard แบบนี้ทั้งหมดนะครับในส่วนของวิทยุ FM AM CD นะครับแล้วก็รองรับการเสียบสาย USB รองรับการเสียบสาย AUX แล้วก็ USB ตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แอร์เป็นมือหมุน ปรับได้4ระดับ นะฮะดูแลง่ายนะท่านผู้ชมฟังก์ชันไม่ต้องเยอะแยะมากนะครับแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะแล้วก็ดูแลรักษา maintenance ง่ายนะครับราคาค่อนข้างต่ำเลยในการดูแลรักษานะครับสบายใจได้ ตัวเกียร์นะครับเป็นแบบขั้นบันไดฐานเกียร์ก็ดีไซน์เป็นสีดำเป็น no black อย่างนี้นะครับเบรกมือเป็นแบบก้านยก ตรงนี้เก็บของได้ ประมาณหนึ่ง ตึงๆ แน่นๆ ฟูๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้ารวมไปถึง cockpit คนขับนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันอย่างสุดท้าย จะให้ท่านผู้ชมดูว่าผ่อน 6,000 เนี่ยท่านผู้ชมได้อะไรไปบ้างนะครับ สภาพรถแบบนี้นะครับ ความคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับ มีแบบเหลือล้นเลยนะฮะสำหรับ Vios รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ เป็นรถสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะโฉมหน้าโฉมตาของเขานะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ ความนิ่งความ smooth ของเครื่องยนต์นะครับ และความแห้ง ต้องบอกเลยว่าสวยจัดนะฮะตัวคานหน้านะครับน็อตไม่มีขยับดูคมๆคมๆแบบนี้นะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ตรงนี้สบายใจหายห่วงได้เลย ยังไงโทรหาผมนะเซลเต้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ฝาหน้าท่านผู้ชมดูหัวน็อตไม่ขยับนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนด้านหน้านะอยู่สภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยสติ๊กเกอร์คำเตือนมีมาให้ครบนะครับในส่วนของเบ้าโช้คด้านหน้าตรงนี้ สวยๆสติ๊กเกอร์มอกก็มีให้เห็นนะครับ แบบนี้อ่ะหัวน็อตนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับอ่ะสวยงาม ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios ปี 2018 นะครับ ตัวนี้ Minor Change ตัว 1.5e นะครับ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ตลอดอายุสัญญานะครับ ท่านใดสนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 0816563625 หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ท่านใดที่มองหา Vios ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถคันถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ